มาสู่ทุกดวงใจไทย ในงาน มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงได้รับการสืบรังสรรค์เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งแห่งการเฉลิมพระเกียรติ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อีกทั้งพระบรมวงศานุ
อากาศไม่ร้อนค่ะทุกคนอากาศไม่ร้อนนะคะดูธงโบกพลิ้วนะคะอากาศไม่ร้อน
คู่ชาติไทย ไปตราบ นิจนิรันดร์
ระวังเขาจุดพลุด้วยตะพาระวังเอาตัวเล็กนะ ระวังตัวเล็กเด้อ โซสกิลเลย <laughs> เอ็ดดูอ้วน
ค่ะและนี่คือความยิ่งใหญ่
นี่
ค่ะ
Ladies and gentlemen, this is the greatness of Thailand Adventure once again.
เพชรรักษาราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
โอ้โห สุดๆเลยนะคะ สวยทุกชุดเลยขอบคุณนะคะน้องช้างจะไม่ร้อนหรอไม่ร้อนค่ะอากาศ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
อากาศหนาวเย็นนะคะอากาศหนาวเย็นไม่ร้อนจ้าอันนี้เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายของน้องด้วยซ้ำนะคะ
นายประภาสศรีจันเทียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นายวีรชัยประเสริฐโส รองผู้ว่า
เพราะว่าร้อยให้ค่ากับข้าวห้าร้อยโอนหนึ่งพันกันเนี่ยขอบพระคุณค่ะ
Mister Charoensak Petpatirola Rong Mister Prapat Srichangnia,
ขอบพระคุณคุณแม่สกายด้วยนะคะ ให้ค่ากับข้าวอีกห้าร้อยแล้วก็น้องเตะบอลไม่เข้าอีกห้าร้อยจ้า
ขอเสียงปรบมือ ด้วยนะคะ สำหรับนักแสดงช้างราชินีกะค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านพลตรีณศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สอง
นะตอนนี้น้องช้าง
Our
คนไหนนอไหนนอ
แสดงที่ท่านได้รับบทในครั้งนี้คือพระนเรศวรค่ะ
Our here is appreciation also goes to Major General Natsi In, Deputy Commander as สมเด็จพระนเรศวร
ศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์โครงการคชอาณาจักรองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ หมู่บ้านช้างบ้านหนองบัวตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
Also, thank also go to Elephant Study Center, Elephant Village, Surin Provincial Administrative Organization, Elephant Kingdom Project, and Elephant Village Group, Ban Nong Bua, uh, Kapo District and Tatum District, Surin Province.
โรงเรียนสุรวิทยาการนำโดยนายสมศักดิ์บุญโตผู้อำนวยการผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้ชุดใหม่พี่ถุงเงินนะคะชุดใหม่พี่ถุงเงินนะคะแม่แม่
กลุ่มแม่บ้านหมู่บ้านช้างบ้านหนองบัวและบ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ชุดใหม่พี่ถุงเงินนะคะสวยไหมนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะขอบคุณชุดสวยๆเอ้า
ศูนย์การเรียนรู้นาตะคีตะกันตรึมน้ำพึ่งเมืองสุรินทร์ครับ
อันนี้เขาเอาเอานั้นออก
We also thank Sura Vidyakan School led by Mister Somsak Bunto, the school director,
นะคะ มีชุดใหม่นะคะของแม่นางพญาบ่อพลอยนะ คะแม่แม่
Hawaii's Group Elephant Village of Ban Nong Bua and Ban Taklang, and also Natakita Kantrum Learning Center, Nampung Surin.
ค่ะหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องค่ะขอเสียงปรบมือให้กับจังหวัดสุรินทร์ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์โดยนางธัญพรมุ่งเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
สวยหล่อเก่งมากเลยจ้าพี่ถุงเงินสวยค่ะใช
โครงการคชนาจักร่
ค่ะนะคะก็ขอบคุณชุดใหม่นะคะจากคุณแม่
องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดย นายกฤติคุณ
แม่แอดด้วยนะคะจากแม่แอดด้วยนะคะ
กรีธาพลผู้จัดการโครงการคชนาจักรจังหวัดสุรินทร์
องค์การบริหารส่วนตำบลกระโพ
องค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมือง
We also sincerely thank supporting organization
ใช่พี่ถุงเงินก็ สวยนะคะ
from Surin Province, Surin Provincial Administrative Organization led by Missus Tanyaporn Mungcharanpon, the President, Elephant Kingdom Project led by Mister Kritikun Kitapon,
อ้วงหล่อสุดและขอบคุณครับตอนนี้อ้วน
and Krapo Sub-District Administrative Organization together with Nok Muang Sub-District Administrative Organization.
เจอลุมแล้วครับ อ้วนเจอลุมครับแม่แม่
ผู้ประสานงานช้างและผู้แสดงนะคะปรบมือให้กับ
พี่ถุงเงินน่ารักสวัสดีคุณแม่บุญมีค่ะสวัสดีคุณพี่สุมาลีด้วยนะคะ
นายสิริศักดิ์ร่วมพัฒนารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
สวัสดีแม่แม่นะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ อ้วนเจอลุมแล้วนะคะ
And also, our thank go to the Chief of Production Team, Mister Kiti Satsu, the Deputy Governor.
แม่กองจัดการแสดงช้างสุรินทร์ในปีนี้ค่ะนายกิติสัตย์ซื่อปลัดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
พระดันดันหัวไปข้างหลัง อีกนะ
A round of applause for our Deputy Governor, the Chief of Production Team for today's event.
เจอลุมแล้วค่ะแม่แม่
จัดการแสดงโดย Diamond Imagine ครับ
อ้วนเจอลุมแล้วกับพี่สาวนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะและขณะนี้ค่ะท่านประธานในพิธีนะคะท่านโสพลสารัมและก็
เจอลุมแล้วค่ะแม่แม่ แล้วพาต้องดันหัวน้องไปอีก
ท่าน ผู้มีเกียรตินะคะจะได้ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพกับคณะผู้แสดงค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่าน
พ่อ ตะพะ ดันหัว
รองนายกรัฐมนตรีท่านโสพลสารัมค่ะและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์จากพรรคภูมิใจไทยนะคะ
หัวลงหน้า
ช้างเอามาเข้าฉากด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านประกรณ์มุ่งเจริญพรนะคะนำทีมมาเลยค่ะ ค่ะ
ท่านชำนาญชื่นตาผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยและก็
หัวน้องจะหลุดแล้วไม่ไม่ไม่หลุดค่ะ
อีกหลายๆท่านนะครับวันนี้
แต่พ่อควานไม่ดันอีกนะคะหนูหล่อสวยทุกชุดเลยหรูอลังการมากกับคุณตอนนี้คือไม่เห็นแล้วค่ะแม่แม่นะคะ
ใช่ค่ะ และวันนี้นะคะเราต้องชื่นชมลูกหลาน ชาวสุรินทร์อีกท่านหนึ่งนะคะที่
เพราะว่านางเจอลุมแล้วเดินไปบอกแกใกล้ๆเจ๊นะคะ
ได้มาร่วมสร้างบรรยากาศสร้างพลังแห่งความรักชาติรักแผ่นดินนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณภูริวัฒน์ สุ บุญสุยานะคะค่ะ
แล้วก็วันนี้ร่วมกันถ่ายทอดบรรยากาศสดโดยกรมประชาสัมพันธ์และก็
พระ
พี อาร์ สุรินทร์ครับ
เอาละค่ะนี่คือภาพแห่งความประทับใจนะคะยิ่งใหญ่กับช้างสุรินทร์นะคะซึ่งเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกท่านแล้วนะคะว่าการแสดงช้างนั้นถือว่าเป็นการแสดงในระดับโลกแล้วก็ในวันนี้ภาพทุกภาพเสียงทุกเสียงความประทับใจทุกมิติการแสดงส่งต่อจากสนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ไปยังพี่น้องประชาชนชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศทั่วโลกผ่านเพจของกรมประชาสัมพันธ์นะคะปรบมือให้กับกรมประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
Ladies and gentlemen, uh, the big picture of today has concluded already of the successful of the event.
Thank you to
เข้ามาแล้วอย่าลืมเข้าจอ เข้าใจโดนลุม
yeah, thank you very much for um, the publication office.
แล้วหนูบอกพลอยแอนบอซับนะ
ค่ะขอบคุณไปยังการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานสุรินทร์นะคะที่
ขอบคุณคุณแม่สกายด้วยนะคะให้ทิปน้องบอเตะบอลไม่เข้าห้าร้อยแล้วก็ให้ค่ากับข้าวอีกห้าร้อยคะแนนขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ
ได้ร่วมประชาสัมพันธ์นะคะและจัดกิจกรรมทำให้งานช้างปีนี้นะมีสีสันคึกคักมากๆแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะเรื่องของงานแสดงช้างจนกระทั่งในปีนี้เรามีความยินดีมากค่ะสำนักงานจังหวัดแจ้งว่า
ของฝากค่ะของฝากพี่ขิมนะคะขอบคุณค่
บัตรเข้าชมทุกที่นั่งเต็มหมดค่ะ
โอ้โห
ะ
ปรบมือให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ปรบมือให้หน่อยครับแหมบรรยากาศก็เห็นอยู่นะฮะทิศตะวันด้านทิศตะวัน
สวยไหม
ใช่ค่ะ
ตกลุมพินีก็เต็ม
อันนี้เซอร์ไพรส์นะชุดนี้เซอร์ไพรส์แม่ๆนะที่
อ่าแล้วก็ที่จองตั๋วมาก็เต็มกันหมดเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะและในวันนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศของสนามแสดงช้าง
เราบอกว่าเรามีชุดเซอร์ไพรส์นะคะ ก็ได้ใช้นะคะในฉาก finale นะคะแม่แม่
มีความสมบูรณ์แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าทุกๆปีค่ะอันนะคะทางฝั่งทิศตะวันตกเล็กๆตรงนั้นนะคะเรามีหลังคายื่นออกมาให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันแบบ
แต่นางก็เก่งนะนางใส่ให้เอาจริง อยากไปเคาะ อยากไปเคาะใจยายบอกค่ะอ้วงนะคะอย่าไปเกาะเกาะ
สบายๆเลยต้องขอขอบพระคุณนะคะท่าน นายกธัญพรมุ่งเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ที่บริหารจัดการสร้างความเรียบร้อยความสวยงามให้กับสนามช้างแห่งนี้และจะมีการพัฒนาต่อยอดไปยิ่งยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในวันนี้นะคะท่านนายกท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านโสพลสารัมท่านได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีท่านได้ให้แนวทางในเบื้องต้นนะคะว่าจะมีการขับเคลื่อนสานต่อ
ทุกคนก็บอกมันหนักพี่ขิมไม่จับดูสิมันเป็นกระดาษก็ทำมาจากกระดาษ กระดาษประเก็นนะแล้วเขาเอามาพ่นสีเอาอ่ะแต่มันเหมือนมากเลยนะใช่มันเหมือนงานจริงจนทุกคนเขาเห็นเขาบอกว่าเหล็กมันใช่เหล็กมันไม่ใช่ สวัสดีแม่แจ๊ดด้วยนะคะสวัสดีแม่แม่นะคะสวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณของฝากนะคะขนมนะคะจากพี่ขิมนะคะ
สร้างความ สมบูรณ์แบบนะให้กับช้างสุรินทร์และจังหวัดสุรินทร์ต่อไปนะคะ
ให้พี่พลอยกับเด็กอ้วงนะคะขอบคุณค่ะ
ครับก็เห็นแล้วนะครับว่าต่อจากนี้นะครับการต่อยอดต่างๆก็คงจะเพิ่มขึ้นจากท่าน
โอ้ยเบ็ดอีแม่ก็ชาร์จได้นิดเดียวเอง
รองนายกรัฐมนตรีท่านโสพลสาดำครับพรรคภูมิใจไทยแล้วก็
วันเขาก็เก่งนะเป็นงานฉุดๆนะคะสองพี่น้องนะคะแม่แม่ค่ะ
ในส่วนของหลายๆบรรยากาศครับที่เห็นอยู่แน่นอนครับในอนาคตนี่การพัฒนาต่อยอด
เป็นงานฉุดๆเลยทั้งพี่ทั้งน้องนะคะแม่แม่
สู่ความเป็นสากลก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ
เอ็นดูมากๆเลยนะคะ อันนี้เราให้ชาวโลกรับรู้นะคะ ว่าช้าง
Ladies and gentlemen, as we have seen today, uh, the chairperson of this ceremony promised that he will continue this uh, elephant festival and he will make this event
สุรินทร์เรานะคะสุดยอดอ ลังมากนะคะ พี่ขิมพี่ ขิม พี่ขิมคนสวย ขอบคุณค่ะ
better and better each year.
อย่ายืนหลับบอกพ่อยืนหลับบอกพ่อยืนหลับ
ตอนนี้ก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับท่าน
เอ็นดูลูกสาวยืนหลับแม่แม่
หลายท่านยังอยู่กับเราครับ
ค่ะ
ท่านพลตรีณัฐศรีอินทร์นะฮะวันนี้แต่งตัวแล้วโอ้โหดูสุดยอดเลย
สวยไหม
smart
สวย
เดี๋ยวเรา
แล้วก็
สวย
จะไปใกล้ๆท่านพลตรีณศรีอินทร์นิดนึงนะคะ
ท่านครับ ไปไปดูไปดูท่านรองแม่ทัพสองหน่อยฮะ
อย่าพูดเสียงดังนี่มันทองจริงนะบนหัวยายบอก
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกที่ได้มารับบทเป็น
เป็นประวัติการนะคะที่
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชองค์ดำนะในวันนี้
ท่านได้ให้เกียรตินะคะกับพวกเราชาวจังหวัดสุรินทร์ที่ท่านได้รับปากนะคะในการที่มาร่วมงานแสดงช้างในปีนี้เนื่องจากว่าท่านเป็นลูกหลานชาวสุรินทร์นั่นเองนะคะนี่คือพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองของเราค่ะ
ลูกสาวยืนหลับแม่แม่เอ็นดูมองไม่เห็น ดาราคนลุมแล้วนะคะ หนูขอนั่งในร่มนะคะแม่แม่ค่ะเพราะว่าแบตหนูอ่อนมากนะคะ ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่มาเข้าจอเข้าใจแชร์ไลค์ให้นะคะ
ในขณะนี้นะคะท่านโสพลสารัมประธานในพิธีได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับท่านพลตรีณัฐ
น้องเมย์พี่เก็บภาพไม่เป็น แคปไว้ใน TikTok ให้ด้วยนะคะ
ศรีอินทร์นะคะในเครื่องแบบของ
เดินแต่เฮียบอกทำงานก่อนเอ็นดูโหน้องพลอยนางยืนหลับจริงค่ะพี่เม
ทหารนะคะ
นักรบ
ย์
นักรบโบราณ
<laughs> พี่คิมยืนยันว่า
โบราณ
นะคะ
ยืนหลับยืนหลับนะคะเอ็นดู
มีดาบมีหอกนะครับแล้วก็รวมไปถึงในชุดของโบราณนี่ก็ถือว่าเป็นชุดที่ดูแล้วศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความเข้มขลังในตัวนะครับแล้วก็ท่านพลตรีณัฐท่านคนสุรินทร์บ้านเรา
สวยสุดๆขอบคุณนะคะ
บ้านเอือท่าตูมนะฮะก็ถือว่าได้รับบทวันนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับท่านก็เดินให้กำลังใจครับท่าน
อยู่อำเภอท่าตูมเออใช่
ประธานในพิธีท่านโสพลสารำนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็
นะพาพาไปถ่ายกับพันนัดหน่อยมอ
ค่ะในขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีค่ะ
แต่ท่านนะฮะ ตรงนี้นะ
เนาะ
ก
ครับ
อยาก็เก็บภาพแหม
จะได้มาถ่ายภาพนะคะร่วมกับ
แต่หนูไม่มีกล้องถ่ายนะคะแม่แม่
คณะน้องๆจากโรงเรียนสุรวิทยาคารนะคะ
ชุดชุดนักแสดงจากไหนครับจากจากโรงเรียน
ค่ะ สุรวิทยาคารค่ะ
สุรวิชาคารนะฮะ
งานจบแล้วค่ะคุณแม่บุญมีค่ะสวยสุดๆขอบคุณนะคะยืนหลับเอ็นดูลูกสาว
ค่ะถือว่าเป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจให้กับคณะผู้แสดงนะคะ
<laughs>
ค่ะนี่คือ
เอ็นดูลูกสาวยืนหลับแหม่
ลูกหลานชาวสุรินทร์ค่ะไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพนะคะแต่ว่ามีหัวจิตหัวใจนะคะในการแสดงนะคะมาร่วมแสดงในครั้งนี้ค่ะ
โอ้ยลูกสาวค่อยยืนหลับแม่แม่ถุงเงินก็สวยใช่นะพี่ถุงเงินก็สวยนะคะ
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะขออนุญาตในการที่จะได้สัมภาษณ์ท่านณัฐศรีอินทร์สักเล็กน้อยได้ไหมคะท่านคะ
ชุดสวยมากร้อนไหมลูกไม่ร้อนค่ะนะคะอากาศบ้านเรามันหนาวนะคะแม่
ท่านมา ต้องให้ซุ้มให้เสียงนะคะวันนี้ได้ให้เกียรติกับเราชาวจังหวัดสุรินทร์ค่ะในฐานะที่ท่านเป็นลูกหลานชาวสุรินทร์
ไม่ร้อนนะคะ ใส่แล้วอบอุ่นดีนะคะเพราะว่า บ้านเรามันร้อนแต่ถ้า
ได้มาร่วมงานแสดงช้างปีนี้เป็นปีแรกท่านรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ช่วงหน้าร้อนแต่ผ้าเป็นผ้าเย็นๆนะคะผ้าเย็นๆเนาะ อ้วนเราตัดริบบิ้นไม่ทันเห็นดูอ้วนค่ะ
ครับก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่าน
อ้วนรับทิปก่อนอ้วนรับทิปก่อนอ้วนรับทิปก่อนขอบคุณครับ
รักษาการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ คนสุรินทร์ทั้งจังหวัดนะครับ ผมเองในฐานะที่เป็นลูกหลานคนสุรินทร์ คนท่าตูมนะครับบ้านเกิดนะก็ได้รับประสานจากท่านรองผู้ว่าท่านรองประภาสนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาจริง แต่พอ ก่อนวันหนึ่งวันท่านโทรไปบอกว่าต้องมานะเพราะว่า
ว้ายกุมารน้อยน่ารักไหมคร
ไม่มีใครแล้วนะก็เลยัมาเมื่อคืนนี้ครับ
บนะคะกุมารน้อย
ก็เป็นนักแสดงมือใหม่
เอ็นดู
แต่ว่าถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มารับใช้บ้านเกิดของเรานะครับ บ้านสุรินทร์ของเรา ขอบคุณพี่น้องคนสุรินทร์และนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ
อ้วนนิ่งแล้วก็เก่งมากด้วยใช่ค่ะคุณแม่หนุ่ยนะคะเลนโบแดงเลนโบแดง
แล้วก็มีต่างชาติจำนวนมากนะครับผมคิดว่า
โอ้ยบอซับแอน
คนจะไม่มากเพราะว่าช่วงนี้เรามีสถานการณ์ แต่ว่าปรากฏว่า
ขอบคุณครับ thank you นะคะ
มากเกินความคาดหมาย วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็เชิญชวนท่านที่ยังไม่ได้มาหรือมาแล้วจะมาอีกก็ได้นะครับ
thank you
เชิญชวนครับ
โอ้ยคนช่วยรับรับรับนักท่องเที่ยวก่อนลูก
ยังแสดงอยู่ครับ
เอ็นดูโอ้ย
ขอบคุณพระคุณนะคะท่านพลตรีณัฐศรีอินทร์นะคะนี่คือคำมั่นสัญญานะคะกับการมาร่วมสร้างชื่อเสียงเป็นประวัติการณ์ให้กับงานแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเราเปิดการแสดงอีกหนึ่งรอบท่านพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองลูกหลานชาวสุรินทร์
ใครๆก็อยากร่วมเฟรมด้วยนะคะแม่แม่เอ็นดู น้องจัดเต็มมากขอบคุณนะคะอึบอึบเข้าไว้พอเอ็นดูลูกสาวง่วงนะน้องจุ๋มแม่จีมาอเดฟแปลว่าอะไรคะบ่ลูกค่ะ เห็นเขาว่าอเดฟก็อเดฟน้ำเขา
จะมาแสดงให้เราได้ชมอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านพล
เห็นเอบอกว่า พี่จิ๋มถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้นะมันอเดฟ
ปรบมือ
ตรีณัฐ
เข้าได้
อีกครั้งหนึ่ง
ศรีอินทร์
นะพี่
ครับ
ค่ะ
หัวหั หัวกับหนูจะเอา อ่าริบบิ้น
Ladies and gentlemen, um, uh, Major General Natsi has informed us that this is his first time joining this uh, production cast,
ทองตัด กับชุดดำ มันอเดปเข้ากันอ่ะ มันเข้ากันนะพี่จิ๋มนะพี่ ต้องเอามาใส่นะคะ แล้วก็เลย ได้คำว่าอเดปอเด
and he was called by uh, the Vice Governor of Surin Province that he is going to act as a Pranarisuan in the performance act.
ปกับน้องเอมาใช้นะ คะ <laughs> สวยมากจ้าเลิศ ขอบคุณนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะ คะขอบพระคุณแม่
And he promised that he will come again tomorrow because we have altogether two days of performance.
น้อยวาสนา ด้วยนะคะ ชุดหล่อๆ สวยๆของชายเล็กกับ
So please stay tuned and please come again tomorrow.
หญิงพลอยนะ คะก็จากแม่น้อยนะส่วนชุดหล่อๆจากพี่บัวขาวก็จะเป็นแม่โพสนับสนุนเป็นหลักนะคะ
ขอบพระคุณมากนะคะ อ่าหลังจากนี้ท่านก็ต้องไปพักผ่อน <laughs> เตรียมการแสดงพรุ่งนี้ค่ะ
ขอบพระคุณแม่ๆที่รักเอ็นดูเด็กๆนะคะชุดสวยมากป่าพลอยตัวเล็กขอบคุณครับ
แฟนคลับอยากจะถ่ายรูปกับท่านพลตรีนัทรองแม่ทัพสองก็ยังอยู่กับท่านนะฮะตรงนี้
นางคงเหนื่อยแหละเจ๊ใช่เหนื่อยเหนื่อยเข้าใจอยู่นะว่า
ได้
นะครับ
คงอยากพักผ่อนแต่ว่าอึดใจเดียวลูกนะคะ
ค่ะ ก็คือบรรยากาศในช่วงนี้ค่ะเราจะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้แสดงความชื่นชมยินดีแล้วก็ลงมาสัมผัสบรรยากาศ
เพราะว่านักท่องเที่ยวก็เดี๋ยวก็หายหมดแล้วนะคะพี่ถุงทำไมไม่ใส่หัวช่างเอตันให้ล่ะ
ณสนามแสดงช้างกับคณะนักแสดงนะคะท่านสามารถเก็บภาพแห่งความประทับใจ
ก็ไม่รู้แต่ว่าเขาเอาชื่อเขามาใส่แทนนะคะเพราะว่ามันจะมีโบขาวอยู่คาดหัวนะแต่ก็
ท่านสามารถที่จะ
คงอยากให้ทุกคนได้เห็นอยากได้จำชื่อน้องได้หรือเปล่านะก็เลยเอาคำว่าถุงเงินมาให้มาใส่แทนนะคะ
เรียกแท็กซี่ช้างได้ด้วยค่ะแต่เพียงแต่ว่าจะต้องคุยกับทางควานช้างและเรามีข้อ ที่จะแนะนำนะคะ
ก็ขอบพระคุณแม่แอดด้วยนะคะตัดชุดสวยๆให้พี่ถุงได้ใส่ช่วงงานช้างพอดีพอดีเลยนะคะ
เป็นกฎเลยค่ะว่าท่านจะนั่งช้างนะคะขอความกรุณาติดต่อ ที่ ควานช้างโดยตรงและให้ท่านขึ้นช้างที่บริเวณเกยช้างที่เราจัดไว้ค่ะค่ะ
ชุดพี่บัวก็หล่อมากแม่โพใจดีใช่ค่ะนะคะก็ขอบคุณแม่ๆที่เอ็นดูเด็กๆนะคะถ้าไม่ได้มีแม่ๆนะคะ
นี่ฮะ
ลูกๆก็คงไม่ได้ใส่ชุดสวยชุดหล่อแบบ
อ่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
นี้นะคะ
้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอตัวจริงแล้ววันนี้นะครับ
ใครๆก็อยากกอดอู้เอ็นดูลูกสาว
เดี๋ยว ให้ท่าน
<laughs> เลิกใส่แล้วแม่ขอใส่นะพลอยเอ็นดูแม่ๆนะคะ
ค่ะเอาละค่ะมาตรงนี้ค่ะทุกท่านค่ะมาตรงนี้
มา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 ดูตรงนี้ของเราอีกคนหนึ่งคนสุรินทร์บ้านเรานะครับ
อ่ามาตรงนี้อีกนิดนึง คนสุรินทร์บ้านเรานะคะจะขออนุญาตเดี๋ยวมาตรงนี้หน่อยค่ะท่านคะมาตรงนี้ค่ะมาขอสัมภาษณ์คนสุรินทร์บ้านเราอีกท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นผู้ที่ ได้
สวัสดีแม่ๆนะคะเข้ามาแล้วสวยมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
มาสร้างชื่อเสียงให้กับสุรินทร์ของเรานะคะ ค่ะ
โอ้ยแบตหนูตัดอีกหรอจะตัดอีกแล้วหรอขอร้องขอร้องขอร้องแม่
เมื่อสักครู่นี้ ท่านได้ร้องเพลง
ก็มีความภาคภูมิใจที่สุดหลังจากที่ทั้งชีวิตเลยเนี่ยนะฮะไม่เคยขึ้นช้าง
หน้าจอมันมืดอีกแล้วน่ะ แม่แม่มาต่อต่อต่อเด้อต่อต่อก็แดงโอ้
ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ขึ้นช้างมีความประทับใจมาก แล้วก็ภูมิใจที่สุดโดยเฉพาะวันนี้เนี่ย
ยชีวิตฉัน แสนลันทด
ได้มาอยู่ใกล้ชิดกับท่านรองแม่ทัพภาคหนึ่งนะครับก็ภาคสองภาคสองนะท่านท่านรองนัท
มองไม่เห็นคอมเมนต์เลยค่ะแม่แม่ ชีวิตฉันแสนจะลันทด
พลพลตรีณัฐศรีอินทร์นะความภาคภูมิใจแล้วก็เห็นพี่น้องประชาชนชาวสุรินทร์นี่ให้ความสำคัญกับการแสดงของช้างซึ่งถือว่าเป็นศิลปวัฒนธรรมของ
โอ้ยไม่เห็นเมนเลยหน้าจอมันมืดมาก แต่เห็นอยู่ว่ายังไลฟ์สดอยู่แต่มองไม่เห็นคอมเมนต์เลยหน้าจอมันมืดเลยนะคะเห็นบอกพลอยลางๆนะคะ
จังหวัดนะครับผมเชื่อว่าในอนาคตคงจะสามารถขึ้นเป็น มรดกโลกได้นะครับครับผม
เห็นหนูบอกลางๆค่ะแม่แม่
ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับ คำพูดนะคะที่ทำให้พวกเราชาวสุรินทร์มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะอยากจะฝากอะไรไปถึงนักท่องเที่ยวที่อยากจะชมทางเพจของกรมประชาสัมพันธ์ที่เผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วก็มียูทูบเบอร์เยอะแยะไปหมดเลยท่านอยากจะกล่าวอะไรไปถึงคนที่ฟังอยู่กับการถ่ายทอดสดบ้างคะ
โอ้ยอยู่ไหนเนาะคอมเมนต์ พี่เมย์ถ้าเห็นคอมเมนต์ยังไงก็แคปมาให้แม่หน่อยเด้อส่งในไลน์ให้หน่อยนะคะ โอ้ยชีวิตฉัน เท่าไหร่คะ ได้ได้ค่ะ
เราต้องบอกว่านะฮะเป็นการแสดงที่ทุกทุกท่าน
เดี๋ยวนะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ไม่สามารถที่จะมาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงนะฮะมาทันแปดโมงเราจะมีการแสดงแบบนี้แล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดยิ่งใหญ่จริงๆการแสดงช้างสุรินทร์นะครับยิ่งใหญ่มากๆครับ
มีห้าร้อย
Ladies and gentlemen, with me today is Police Colonel uh, Pu
หนึ่งสองสาม
Puriwat.
สี่ห้า
Uh, he's also he's also the winner. Uh, he's also the competitor in the, the Golden Song Thailand. He also the descendant of the Surin province. He is inviting everyone to come again tomorrow because we only have this chance in our life to uh, you know participate with the elephants.
อ่าตอนนี้ก็ระดับคนสุรินทร์ครับรองแม่ทัพสองกับท่านนักร้องเราเมื่อกี้นะฮะ พันตำรวจเอก ภูริทัศน์นะครับของสุรินทร์เรา
ไปได้เลยค่ะไปได้เลยค่ะ